สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต ยู เอส เอ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้านิตจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ การทำงาน ดี ไอ วาย ทำคลิป ดี ไอ วาย ของป้านิตสู่เพื่อนๆฟังเพื่อจะเป็นแนวทาง และมันก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ด้วย ติดตามป้านิตมาค่ะ กระถางที่เพื่อนๆเห็นใบนี้ เป็นกระถางที่ป้านิตทำจาก เศษผ้าขนหนูหรือผ้าขนหนูเก่านั่นเองนะคะ จะได้รูปทรงที่สวยงามแบบนี้ แล้วป้านิต ทำขายในช่วงฤดูร้อนของทุกปีตั้งแต่ป้านิตมาอยู่ที่อเมริกานะคะ แต่ว่า ปีที่แล้วกับปีนี้ ก็คงจะไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่า คุณลุงเขาก็เสียชีวิตไปแล้วไม่มีคนขับรถพาไปส่งนะคะ ถามว่าส่งไกลขนาดไหน ป้านิตก็จะส่งตามเมืองใกล้ๆในละแวกใกล้ๆบ้านป้านิตเนี่ยนะคะ ก็จะไกลออกไปสุด ก็จะเป็น สี่สิบ กว่าไมล์นะคะ พื้นที่ไหนที่ป้านิต ไปส่งไกล ป้านิตก็จะ บวก ค่ารถค่าน้ำมันขึ้นแค่นั้นเองนะคะ ส่วนกระถางใบนี้ ถ้าหากว่าป้านิตขายเฉพาะกระถาง มันจะอยู่ที่ใบละ ยี่สิบ เหรียญนะคะ แล้วถ้าหากว่า ป้านิตปลูกดอกไม้ ลงไป มันก็จะอยู่ที่ สามสิบ เหรียญ กว่าๆ ขึ้นกับ ราคาของดอกไม้ แล้วก็ดินที่เราลงนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าเพียงแค่เศษผ้าขนหนู มันก็สร้างรายได้สร้างอาชีพให้เราแล้วนะคะ มันมันเป็นเพียงแต่เราจะมีความคิดต่อยอดหรือเปล่าสำหรับคลิปในการทำกระถาง จากผ้าขนหนูของป้านิตมีหลายคลิปด้วยกัน แล้วก็มีคลิปเกี่ยวกับ การทำ ดี ไอ วาย การเพาะปลูก ดี ไอ วาย การ ทำงานฝีมืออะไรต่างๆทั้งหลายป้านิตจะเรียกว่างาน ดี ไอ วาย ก็คือ D มาจาก do I มาจาก it Y มาจาก yourself นั่นก็คือทำมันด้วยตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น ดี ไอ วาย ค่ะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆสนใจที่จะรับชมคลิป เกี่ยวกับการทำกระถางป้านิตจะแปะลิงก์ไว้ให้ ใต้คลิปนี้นะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ